สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอบโจทย์ยังคงเกาะติดการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับในที่สุดก็ผลออกมาแล้วว่าน่าจะเป็นบารักโอบามาที่จะได้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐต่อเป็นเวลาอีกสี่ปีเมื่อดำรงตำแหน่งแล้วผลกระทบต่อประเทศไทยผลกระทบต่ออาเซียนจะเป็นอย่างไรตอบโจทย์ช่วงนี้จะไปสนทนากับเลขาธิการอาเซียนดรสุรินทร์พิศสุวรรณ อาจารย์สุรินทร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณปิญโยครับสวัสดีทุกท่านครับ
ครับอาจารย์ครับโอบามาคงเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาต่อไปอีกสี่ปีคำถามของคนไทยในวันนี้ก็คือว่าการที่โอบามาจะดำรงตำแหน่งต่อไปจะส่งผลต่อความสัมพันธ์กับอาเซียนและต่อประเทศไทยอย่างไรครับอาจารย์
ประธานาธิบดีโอบามาทีมเดโมแครตทีมนี้นะครับ
ครับ
ให้ความสนใจกับภูมิภาค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ภูมิภาคเอเชียสูงมากถ้าเปรียบเทียบกับสมัยของริพับลิกันและประธานาธิบดีบุช
ครับ
โอบามาว่าจะ โน้มเอียงความสนใจมาสู่ทางภาคพื้นเอเชีย และอาเซียนเป็น ฟอรัมเป็นฟอรัมเป็น เวทีที่เขาอยากจะใช้และก็อยากจะสนับสนุน ให้เป็นเขาใช้คำว่าประติมากรรมทางการทูตประติมากรรมทางยุทธศาสตร์และทางความร่วมมือทางด้านเศรษฐศาสตร์เพื่อที่จะส่งเสริมความร่วมมือ และบูรณาการหลายๆด้านในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับอาเซียนเนี่ย ประธานาธิบดีบุช พลาดการประชุมหลายครั้งรัฐมนตรีต่างประเทศ ไม่มาประชุมกับเราหลายครั้งอาจจะเป็นเพราะว่าเขาติดพันอยู่กับปัญหาในตะวันออกกลาง แต่พอโอบามากับ มาดามคลินตัน
ครับ
ขึ้นมาเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นต่อเนื่อง และก็ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น ในในปลายเดือนนี้ฮะที่พนมเปญก็กำลังเตรียมรับประธานาธิบดีโอบามามาประชุมกับเราเป็นครั้งที่สี่ครับ
ครับอาจารย์ใช้คำว่าประติมากรรมทางการทูตและทางยุทธศาสตร์อยากให้อาจารย์ขยายความคำนี้หน่อยครับว่าอาจารย์หมายความว่าอย่างไรครับ
เขาใช้คำว่าเป็น architecture ภาษาอังกฤษนะฮะหมายถึงว่าต้องพยายามที่จะนำเอา
ครับ
ภาคส่วนต่างๆในภูมิภาคเข้ามา มาประกอบกันเพื่อที่จะเป็น เป็นประติมากรรมทางด้านการทูตเป็นโครงสร้างทางด้านความร่วมมือทางด้านยุทธศาสตร์ ทางด้านเศรษฐกิจทั้งหมดเนี่ยเขาพยายามที่จะถักทออยู่ในภูมิภาคนี้
ครับ
ความสนใจของเขาตอนนี้คือต้องการที่จะให้ Trans-Pacific ที พี พี อะ Trans-Pacific Partnership
ครับ
ขึ้นมาเป็น องค์กรร่วมกันทางการค้า เพราะว่าเขาไม่อยากจะรอ ดับเบิลยู ที โอ อีกแล้วเพราะ ดับเบิลยู ที โอ ไปได้ช้ามาก
ครับ
อยากจะให้ประเทศในเอเชียแปซิฟิกได้เดินหน้าร่วมกัน เข้าใจว่าญี่ปุ่นกำลังสนให้ความสนใจ ประเทศอย่างสิงคโปร์อย่างบรูไนซึ่งเขาไม่มีปัญหาเรื่องการค้ากับใครอยู่แล้วเพราะประเทศเขาเปิด แต่ก็ยังมีมาเลเซียแล้วก็ผมเข้าใจว่าประเทศไทยก็ กำลังให้ความสนใจอยู่พอสมควรเพราะว่า มันเป็นการนำเสนอโดย ผู้นำโดยประเทศที่จะมีกำลังผลักดันค่อนข้างสูงในในเอเชียแปซิฟิก
ครับ
ในเรื่องการทูตในเรื่องของความมั่นคงก็เป็นไปอย่าง อย่างต่อเนื่องแล้วก็ พยายามที่จะ เน้นพยายามที่จะ ให้มีความใกล้ชิดแนบสนิทยิ่งขึ้น สังเกตเห็นว่ามาดามคลินตันก่อนที่จะพ้นจากตำแหน่ง
ครับ
ก็คิดว่าคงจะไม่รอรับตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศอีกแล้วก็ยังอุตส่าห์แวะเวียนมาในภูมิภาคนี้เพื่อตอกย้ำ ความสัมพันธ์แล้วก็สานต่อสำหรับ รัฐบาลใหม่ มามาดามคลินตันเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศคนเดียวของสหรัฐอเมริกาที่เดินทางมาเยี่ยมครบสิบประเทศสมาชิกอาเซียนในสมัยที่เป็นรัฐมนตรีอยู่
ครับ ครับ อาจารย์ครับถ้าเอาเทอมของประธานาธิบดีสหรัฐเข้าจับอีกสี่ปีต่อจากนี้บทบาทของอาเซียนในเวทีโลกจะเป็นอย่างไรครับในภาวะที่สหรัฐอเมริกาเองก็ยังไม่พื้นไม่ฟื้นจากวิกฤตเศรษฐกิจดียุโรปก็กำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตเศรษฐกิจอาเซียนบทบาทจะเป็นอย่างไรในเวทีโลกครับอาจารย์
ในการประชุม เอเซมหรือเอเชียยุโรปเมื่อวานที่ที่ เมืองหลวงของลาวที่เวียงจันทน์เนี่ยทางยุโรปเขาค่อนข้างจะมั่นใจ
ครับ
ทางยุโรปเขาบอกเขาพร้อมที่จะทำการค้าลงทุนธุรกิจกับภาคพื้นเอเชียโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาเซียนยังไงยังไงยุโรปในภาวะเช่นนี้ครับยังเป็น แหล่งเงินทุนที่มาลงทุนในอาเซียนสูงสุดอยู่ เกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประมาณ แสนล้านดอลลาร์ที่เข้ามาลงทุนในอาเซียน
ครับ
เพราะฉะนั้น ผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับความพยายามที่สหรัฐอเมริกาซึ่งจะมี ความมุ่งมั่นมากยิ่งขึ้นไม่ต้องห่วงเรื่องการเลือกตั้งอีกแล้วปัญหาอื่นๆ ต้อง วางเอาไว้เพื่อที่จะมุ่งเน้นเรื่องการแก้ไขปัญหาและคิดถึงว่าจะทิ้งมรดกอะไรไว้ให้กับประชาคมประชาชนอเมริกาและประชาคมโลกเพราะฉะนั้นผมหวังว่าเขาจะมีความมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆอย่างต่อเนื่องมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะแก้ไขปัญหาต่างๆที่เขาเผชิญอยู่ในขณะนี้เขาต้องส่งออกมากกว่านี้เขาต้องขายสินค้าได้มากกว่านี้และเขาจะต้องขายการบริการได้มากกว่านี้เขาบอกเขามองไปทั่วโลกแล้วว่าตลาดอยู่ที่ไหนผู้บริโภคอยู่ที่ไหนเขาก็มองมาที่เอเชียมองมาที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้มองมาที่อาเซียนเพราะฉะนั้นการฟื้นตัวของสหรัฐอเมริกาจึงจะมีความสำคัญกับ
ครับ
อาเซียนและเศรษฐกิจของอาเซียนทั้งหมดด้วยเราคงจะ มีเพื่อนที่ ให้ความสำคัญกับเราในลักษณะนี้ ระดับนี้ แล้วก็ขอยืนยันว่าความสัมพันธ์ที่สหรัฐอเมริกามีกับเราในยุคของโอบามาและหวังว่าอีกสี่ปีต่อไปก็ยังจะเป็นไปอย่างราบรื่นและเป็นประโยชน์ กับทั้งสองฝ่ายและประชาคมในเอเชียด้วยเพราะเขาสนับสนุนบทบาทของอาเซียนอย่างสูงยิ่งครับ
ครับอาจารย์ครับนอกจากในสหรัฐอเมริกาแล้วในจีนเองก็กำลังจะมีการผลัดเปลี่ยนผู้นำประเทศอาจารย์มองว่าดุลอำนาจในเอเชียจะเปลี่ยนไปอย่างไรครับในการที่มีประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกาที่มาจากเดโมแครตครับอาจารย์
ครับ ผมคิดว่า ฟังจาก คารมและ วาทะที่ออกมาจากทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ครับ
คิดว่าการมีผู้นำอย่างโอบามาในค่ายในแคมป์ของเดโมแครตเนี่ย มันจะต่อเนื่องและเป็นไปอย่างราบรื่นกว่า เพราะว่าจะต้องมาเริ่มกันใหม่หมดถ้าเป็นฝ่ายริพับลิกันหรือ รอมนีย์
ครับ
แล้วก็คงจะต้องมาเรียนรู้มา คลำทางกันแล้วก็ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะใหม่ซึ่งกันและกัน คงจะต้องใช้เวลากันอีกนาน ขณะนี้อย่างน้อยๆทางฝ่ายอเมริกานั้นเดิม
ครับ
รู้ทิศทางและก็รู้แนวความคิดรู้ ยุทธวิธีกันอยู่เพราะฉะนั้นคงจะคงจะ ดีกว่าการที่จะต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งสองฝ่าย
ครับ
และผมยังคาดว่าการเปลี่ยนแปลงในปักกิ่งในประเทศจีนก็คงจะเปลี่ยนแปลงในไปในทางที่ผมคิดว่ามี มีความเข้าใจในความ อ่อนไหวของประชาคมโลกของภูมิภาคและความสำคัญของการที่จะรักษา ความสัมพันธ์อันดีเสมอภาคและสมดุลในภูมิภาคนี้เอาไว้ต่อไป
ครับ
หลายสิ่งหลายอย่างที่เราเห็นที่มีความขัดแย้งกันเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น ก่อนการที่จะมีการเปลี่ยนอำนาจ
ครับ
หวังว่าจากนี้เราจะเห็นความราบรื่นและก็เห็น ความ realism คือคือยอมรับในความจริง
ครับ
แล้วก็หันหน้าเข้าหากันหาทางออกซึ่งกันและกันในประเด็นปัญหาต่างๆที่ค่อนข้างจะค่อนข้างจะตึงเครียดในระยะหลังๆ
ครับอาจารย์กราบขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับดรสุรินทร์ พิศสุวรรณเลขาธิการอาเซียนนะครับสนทนากับเราในรายการตอบโจทย์เพื่อที่จะอธิบายความว่าการได้ประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่คือบารักโอบามาจากพรรคเดโมแครตนั้นจะส่งผลในแง่ความสัมพันธ์กับอาเซียนและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไร ช่วงนี้เราจะไปคุยกับอธิบดีกรมอเมริกาและแปซิฟิกใต้จากกระทรวงต่างประเทศครับคุณเสข วรรณเมธีครับท่านอธิบดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับเสกครับ
ครับท่านอธิบดีครับอาจารย์สุรินทร์ได้อธิบายความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นกับอาเซียนหลังจากที่สหรัฐอเมริกาได้ประธานาธิบดีคนใหม่ทีนี้คำถามต่อไปก็ถ้าว่าความสัมพันธ์กับอาเซียนเป็นอย่างนั้นความสัมพันธ์กับไทยจะเป็นอย่างไรภายใต้สี่ปีต่อไปของบารักโอบามาครับ
ครับก่อนอื่นแล้วก็ยินดี ที่ ประธานาธิบดีโอบามาได้รับการเลือกตั้ง ดำรงตำแหน่งอีกอีกอีกวาระหนึ่งนะครับอีกสี่ปีเพราะว่า
ครับ
นโยบายต่างประเทศของโอบามาก็เป็นที่รู้กันว่าให้ความสำคัญกับ การมีปฏิสัมพันธ์กับทวีปเอเชียกับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าเรียกกันว่าอาเซียน
ครับ
แล้วก็กับประเทศไทย ก่อนอื่นก็ความสัมพันธ์ไทยสหรัฐเนี่ยก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ยาวนานนะครับเป็น ปีหน้าฉลอง สถาปนาความสัมพันธ์การทูตหนึ่งร้อยแปดสิบปีนะครับเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ไทยสหรัฐเนี่ยมันลึกซึ้งมันกว้างขวางมันครอบทุกมิติของความร่วมมือแล้วก็ถือว่าไทยกับสหรัฐก็เป็น
ครับ
หุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์เพราะฉะนั้น เราก็ถือว่าจะมีนอกจากว่าจะมีการต่อเนื่อง ของการดำเนินนโยบายต่างประเทศของโอบามาต่อภูมิภาคอาเซียนและก็ต่อประเทศไทยก็คงจะมีการขยายผล และขยายความร่วมมือมากขึ้นโดยเฉพาะในด้านของการค้าการลงทุนนะครับเพราะว่าเราต้องถือว่า ทางประธานาธิบดี โอบามานโยบายการหาเสียงเขาเนี่ยเขาจะเน้นที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจเขาซึ่งเขาคงจะใช้วิธีการ เพิ่มพูนการค้าการลงทุนกับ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  ภาคเรากับโดยเฉพาะกับประเทศไทยในฐานะที่เขามองประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ
ครับตกลงจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงใหญ่ๆไหมครับหรือว่าประธานาธิบดีคนเก่าจากพรรคเดิมก็จะเหมือนเดิมในสี่ปีต่อไปครับท่านอธิบดี
ครับผมคิดว่าทุกอย่างก็จะมีความต่อเนื่องนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่จะอาจจะมีจุดเน้นต่างๆเข้าทางประธานาธิบดี คนโอบาโอบามาก็อาจจะ เน้นในด้าน ด้านเศรษฐกิจมากขึ้นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะ เพิ่มการค้าการลงทุนมากขึ้นในในประเทศไทยครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือต้องดูทีมงานด้านต่างประเทศของโอบามาด้วยครับเพราะว่าทีมงานเดิมเนี่ยจะเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศก็ดีหรือจะเป็นที่ปรึกษาของประธานาธิบดีก็ดีเราทางฝ่ายไทยเราก็มี
ครับ
ความคุ้นเคยความรู้จักกันเข้าใจกันเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูทีมงานใหม่ด้านต่างประเทศของประธานาธิบดีโอบามาครับ
ครับ ครับครับกราบขอบพระคุณท่านอธิบดีครับ
ได้ครับครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับท่านอธิบดีกรมอเมริกาและแปซิฟิกใต้กระทรวงการต่างประเทศนะครับท่านเสข วรรณเมธีครับสายต่อไปเราจะไปที่คุณฟิลิปโรเบิร์ตสันครับเป็นรองประธานกลุ่มผู้สนับสนุนพรรคเดโมแครตในต่างประเทศประจำประเทศไทยครับคุณฟิลิปสวัสดีครับ
ครับ
คุณฟิลิปครับก่อนหน้าที่จะรู้ผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาสำนักข่าวหลายสำนักข่าวโพลหลายโพลก็บอกคะแนนสูสีกันมากแต่ทำไมเวลาเลือกตั้งออกมาจริงๆคะแนนถึงทิ้งห่างกันขนาดนี้ครับ
ว่าก็เลยจริงๆแล้วเนี่ยทีมโอบามาก็ก็เตรียมตัวพร้อมนะครับเพื่อจะหาเสียงทุกนะครับแล้วก็ดึงคนเข้าใน ใช้สิทธิเลือกตั้งนะครับ ผมคิดว่าที่เราเห็นคือก็เป็นผลงานของการเตรียมตัวของ แคมเปญโอบามา
ครับ
ที่จะเอาเสียงออกมาทั้งหมดนะครับ
ฮะ
ก็ก็เลยการโพลก็เลยก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับแต่ว่า สำคัญที่สุดก็เลยก็ให้คนที่สนับสนุนคนออกมาใช้เสียงแล้วก็โอบามาทำได้ดีนะครับซึ่งก็เลยก็เห็นผลออกมาอย่างนี้นะครับ
ครับ สี่ปีต่อจากนี้จะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงในทางนโยบายใหม่ๆสำหรับประธานาธิบดีบารักโอบามาไหมฮะหรือว่าจะเป็นสี่ปีที่ forward แค่เดินไปข้างหน้าเฉยๆฮะ
เมื่อก็เลยจริงๆแล้วนะก็มีหลายปัญหาที่ต้องแก้ที่เศรษฐกิจอเมริกาด้วยนะครับ
ครับ
ก็ต้องหาแนวที่จะหางานให้คนทำมากขึ้นนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็เลยก็ต้อง วางแผนที่จะเอ เอลดเอ เอ่อ deficit ของเอรัฐบาลนะครับหมายถึงว่าเงินที่ขาดอยู่นะฮะ
ครับ ฮะ
ซึ่งก็เลยก็ มันจะยากมากในอีกสิบปีนี้นะครับก็เลยโอบามาพร้อมที่จะรับเรื่องแล้วก็ก็เลยก็ดำเนินการแบบ สร้างสรรค์อยู่นะครับแต่ว่า ก็ก็ต้องร่วมมือกับพรรค Republican ด้วยเหมือนกันที่ Congress
ครับ
แล้วก็ไม่แน่ใจว่า Republican พร้อมที่จะ มีการร่วมมือกับโอบามาหรือเปล่าเพราะว่าสี่ปีที่ผ่านมาก็เลยก็บล็อกทุกอย่างนะครับ
ครับ ทีนี้ว่าถ้าเกิดพรรครีพับลิกันในที่ครองเสียงข้างมากในสภาไม่ให้ความร่วมมือกับประธานาธิบดีจากเดโมแครตจะเกิดอะไรขึ้นกับสหรัฐอเมริกาครับ
บอกก็เลยก็ต้องเข้าไปลงไปคุยกับประชาชนอเมริกา ให้เขาเข้าใจชัดเจนว่าใครก็สั่งสรรค์ใครก็เลยก็เป็นคนที่สั่งลำบากนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าพรรค Republican ไม่ไม่พร้อมที่จะร่วมมือโอบามาก็ต้องออกไปไฮพาร์คก็ต้องไป คุยกับประชาชนประชาชนบอกว่าโอเคนี่แผนที่วางไว้นี่ก็เป็นผลดี
ครับ
นะครับแล้วก็ทำไมก็เลยพรรค Republican ไม่ยอมนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาไม่ได้ทำ ในสองสามปีที่ผ่านมาเพราะว่าก็พยายามที่จะประนอมประนอมกับพรรค Republican แต่ในที่สุด เห็นพรรค Republican บล็อกทุกอย่างในในความหวังว่าก็เลยก็จะได้อำนาจคืนมา ในการเลือกตั้งครั้งนี้นี่ไอ้ก็เขาเขาผิดหวังอยู่แล้วแต่ว่าก็คุณได้บทเรียน แล้วก็หาแนวที่จะประนีประนอมกับโอบามาและพรรคเดโมแครตเพื่อจะ อนาคตของอเมริกันทุกคนนะครับ
ครับ ถ้าอย่างนั้นอะไรคือความท้าทายสูงสุดของประธานาธิบดีบารักโอบามาในการดำรงตำแหน่งเป็นสมัยที่สองครับ
ผมก็เลยก็เป็นอันที่จะพูดเป็น fiscal cliff เพราะว่ามีข้อตกลงในปีที่แล้ว ว่าถ้าไม่มีข้อตกลงในรัฐสภาก็จะมีการตัดงบประมาณอัตโนมัติ
ครับ
แล้วก็ยก การลดภาษีอัตโนมัติในวันที่หนึ่งมกราคมปีนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งแล้วก็เขาต้องวางแผน กับพรรค Republican เพื่อจะแผนแบบวางแผนได้ดีนะไม่ใช่แบบแผนที่ก็เลยกระตัดอัตโนมัติ
ครับ
พอถ้าตัดอัตโนมัติก็เราก็จะเห็นผลกระทบในทุกเรื่องทุกอย่างที่รัฐบาลอเมริกาทำ โดยไม่มี ทางเลือกว่าโอเคก็เลยควรจะตัดอันนี้ไปแล้วก็เรื่องอื่นก็สำคัญก็เลยควรจะเก็บเอาไว้นะครับ
ครับ
ซึ่งก็เป็น เป็นเป็นเป็นการท้าทายที่เหมือนยิ่งใหญ่ของโอบามา ในในในปีนี้นะครับแล้วก็ปีต่อไปนะครับ
ครับครับขอบพระคุณมากครับคุณฟิลิปครับ
ก็ยินดีนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับคุณฟิลิปโรเบิร์ตสันเป็นรองประธานกลุ่มผู้สนับสนุนพรรคเดโมแครตในต่างประเทศประจำประเทศไทยครับ ช่วงนี้เราจะไปคุยต่อกับประธานคณะกรรมการบริหารสถาบันอนาคตไทยศึกษาครับดรเศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒิอาจารย์เศรษฐพุฒิสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณปิญโย
ครับอาจารย์ครับอะไรคือความท้าทายของประธานาธิบดีบารักโอบามาในสี่ปีต่อจากนี้ครับ
ในแง่เศรษฐกิจใช่ไหมครับเพราะว่ารู้สึกท่านอื่นคงคุยเรื่องอื่นไปแล้วบ้างนะฮะ
ครับ ครับ
คือในแง่เศรษฐกิจเนี่ยครับเป็นเรื่องที่อยู่ตามหน้าหนังสือพิมพ์นะฮะเรื่อง fiscal cliff นะครับ
ครับ
ก็คือเรื่องของรายจ่ายต่างๆที่จะถูกตัดแล้วก็เรื่องภาษีต่างๆที่จะถูกขึ้นเนี่ยนะฮะ ซึ่งถ้าไม่ทำอะไรแล้วปล่อยไปตามยถากรรมเนี่ย นัก วิเคราะห์ต่างๆก็ก็มองว่ามันจะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยเข้าสู่ภาวะถดถอยได้นะฮะ
ครับ
เพราะถ้าเราดูเม็ดเงินทั้งหมดที่มันเกี่ยวข้องก็ดู บนบนผืนผ้าค่อนข้างเยอะนะฮะประมาณหกร้อยกว่า billion นะฮะ ยู เอส ดอลลาร์ แต่ผมเองคิดว่าคงยังไงยังไงเขาก็รู้ฮะว่าถ้าเขาไม่ทำอะไรเนี่ยปัญหามันมาแน่นะฮะเลยยังไงก็คงหาทางที่จะไกล่เกลี่ยได้แล้วก็ถึงแม้ว่าไอ้การเลือกตั้งครั้งนี้มันออกมา ไอ้ระหว่างคอนเกรสเนี่ยมันยังแตกแยกกันอยู่นะพูดง่ายๆคือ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 
ครับ
Senate ยังเดโมแครตแต่ House เนี่ยมัน Republican เนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าในเรื่องที่มันเป็น เม็ดเงินสำคัญสำคัญที่สุดเนี่ยในไอ้ตัว fiscal cliff เนี่ยซึ่งก็คือพวก middle income tax cut เออแล้วก็พวก spending ต่างๆเนี่ยนะฮะที่ที่คนเป็นห่วงเนี่ย ส่วนไม่น้อยนะครับเอ่อน่าจะมันเป็นเรื่องที่ว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยยังไงก็คงไม่อยากไม่อยากเห็นมันเอ่ออยู่แล้วนะครับอย่าง middle income tax tax increase ก็ไม่มีใครอยากเห็นนะฮะ
ครับ
เอ่อเลยเชื่อว่าน่าจะน่าจะหาทางออกได้นะฮะเลยเลยเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะมีถามว่ามันจะมีโอกาสที่มันจะเอ่อเหมือนทำให้เศรษฐกิจชะลอตัวระดับหนึ่งก็คงมีนะฮะแต่ว่า คง จากไอ้เม็ดเงินหกร้อย billion อะไรเนี่ยผมว่าน่าจะตกลงกันได้ สองสามร้อย billion น่าจะง่ายๆที่ตกลงกันได้ก็อาจจะเหลือแค่ครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ โอบามามีทางเลือกในการดำเนินนโยบายอย่างไรบ้างครับแล้วก็ถ้าเลือกทางเลือกเหล่านั้นเนี่ยผลที่จะกระทบต่อเอเชียโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทบต่อประเทศไทยจะเป็นอย่างไรครับอาจารย์
เอ่อคือ ช่องทางไอ้เรื่องการคลังจริงๆอย่างที่ผมเรียนเนี่ยช่องช่องทางที่เขาจะ
ครับ
ขยับเขยื้อนเนี่ยมันมีไม่ค่อยเยอะนะฮะเอ่ออย่างที่เรียนนะฮะอันนั้นคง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 ไม่ได้ไม่ได้เป็นประเด็นหลักแล้วตอนนี้
ครับ
เอ่อไอ้เรื่องการเงินนะฮะก็เป็นอีกช่องทางเงินที่จะกระทบต่อตลาดแถวบ้านเรานะฮะซึ่ง
ครับ
การที่โอบามาชนะเนี่ย โอกาสที่เบอร์นังกี้จะอยู่ต่อก็มีอยู่นะฮะเพราะรอมนี่เดิมเขาบอกเขาจะไม่เอาเบอร์นังกี้หรือถ้าเบอร์นังกี้ไม่อยู่ก็คงเป็นคนที่แบบคิดคล้ายๆกับเบอร์นังกี้นะฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งความหมายก็คือนโยบายการเงินที่เขาดำเนินมาต่อ ต่อเนื่องมาเนี่ยซึ่งคือพวกเรื่อง คิว อี สาม เลยหรือการเก็บดอกเบี้ยต่ำๆก็คงคงอยู่นะฮะ
ครับ
ความหมายของมันก็คือว่าดอลลาร์ก็คงยังอ่อนอยู่นะฮะซึ่งถ้าดอลลาร์อ่อนอยู่ไอ้เรื่องของค่าเงินบาทอะไรก็คงยังยังแข็งอยู่นะฮะแนวโน้มยังแข็งแล้วก็เงินที่จะไหลมาแถวภูมิภาคเอเชียรวมทั้งไทยเนี่ยคงยังมีต่อเนื่องอยู่ครับ
ครับอาจารย์ในฐานะนักวิเคราะห์ถามทิ้งท้ายครับว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าพิจารณาดูจากปัจจัยความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในสหรัฐอเมริกาประเทศไทยในสี่ปีต่อจากนี้มองภาพใหญ่กว่านั้นหน่อยครับอะไรคือสิ่งที่ต้องตั้งรับอะไรคือสิ่งที่ต้องเตรียมตัวทางด้านการเงินครับ
เอ่อถ้าเอาภาพใหญ่กว่านี้หน่อยนะฮะถ้าถามผมเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องการเงินนะฮะเอ่อจริงๆเนี่ยการที่โอบามาชนะเนี่ยผมคิดว่าเอ่อมันมันสื่อเรื่อง
ครับ ครับ
ผลที่จะมีเยอะเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องของนโยบายต่างประเทศซะมากกว่าเรื่องของเรื่องเศรษฐกิจด้วยซ้ำไป
ครับ
เพราะว่าเอ่อบางท่านอาจจะพูดแล้วนะฮะแต่ว่าเอ่อถ้าดูในประวัติศาสตร์เนี่ยประธานาธิบดีที่ชนะเทอมที่สองเนี่ยนะครับ
ครับ
ปีสองปีแรกเนี่ยยังพอทำอะไรได้ในเรื่องของนโยบายภายในประเทศนโยบายเศรษฐกิจอะไรต่างๆนะฮะแต่เข้าปีที่สามปีที่สี่เนี่ยเป็นที่เขาเรียกกัน lame duck นะฮะไม่มีใครฟังเขาละเรื่องภายในประเทศ
ครับ ฮะ
และ area ที่ที่ประธานาธิบดีเนี่ยมีบทบาทเยอะหน่อยก็คือเรื่องของต่างประเทศนะฮะแล้วก็โดยที่ผ่านมาในประวัติศาสตร์เนี่ยประธานาธิบดีเนี่ยที่ชนะรอบสองก็อยากจะเหมือนกับสร้าง legacy นะฮะสร้างเกียรติประวัติอะไรของเขาเนี่ยเรื่องของต่างประเทศอย่างเช่นบิลคลินตันเขาทำในรอบสองเขาผมก็เลยคิดว่าโอบามาเองเนี่ยนะฮะก็คงทำเรื่องของ
ครับ
foreign policy ค่อนข้างเยอะนะฮะโดยนอกจากไอ้เรื่องอิหร่านอิสราเอลที่คนพูดกันเยอะเนี่ยไอ้เรื่องที่เขาทำเรื่องของเน้นนะฮะเรื่องของ ทางเอเชียพี่วงพี่วอดอะไรเนี่ยนะฮะก็คงคงคงทำต่อเนื่องไว้ตรงนี้ก็จะมีผลนะฮะ ต่อต่อประเทศไทยในภาพรวมนะครับ
ครับ
ถ้าถามผมว่าเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะไอ้เรื่องที่มันจะมากระทบเรื่องของการเงินกับ เศรษฐกิจตลาดอะไรของไทยเนี่ย มีคนก็ถามเยอะนะว่าโอบามาชนะรอมนี่ชนะมันจะมีผลแตกต่างกันมหาศาลไหมคำตอบได้ผมคือคือคือไม่หรอกนะฮะ
ครับ ครับ
ผมคิดว่าตอนนี้ของที่กระทบเรื่องของตลาดการเงินอะไรเนี่ยจริงๆเนี่ยไปดูเลือกตั้งที่แถวแถวยุโรปเนี่ยอาจจะมีอิทธิพลมากกว่าอีกนะฮะว่าถ้าแบบไอ้การเลือกตั้งในกรีซมันมีปัญหาหรือไอ้การโหวตในสภามันเปลี่ยนทำให้เขา
ครับ
exit จากโปรแกรมพวกนั้นจะมีผลต่อไทยเนี่ยนะฮะแล้วก็ตลาดการเงินโดยรวมเนี่ยอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำไป
ครับครับเอาละครับอาจารย์ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับดรเศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒินะครับเป็นประธานคณะกรรมการบริหารสถาบันอนาคตไทยศึกษาและนี่คือภาพรวมทั้งหมดที่เห็นว่าหลังจากสหรัฐอเมริกาได้ประธานาธิบดีคนใหม่อย่างยังไม่เป็นทางการนะครับคือบารักโอบามาแล้วผลกระทบทางด้านการต่างประเทศจะเป็นอย่างไรผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรผลกระทบต่อเอเชียจะเป็นอย่างไรผลกระทบต่อประเทศไทยจะเป็นอย่างไรและทั้งหมดคือตอบโจทย์ในค่ำคืนนี้ครับกลับมาพบกับตอบโจทย์อีกครั้งในวันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ